อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ ฝักบัวที่จะใส่กับตัวอ่างสปา สายที่มาจากตัวฝักบัวนะครับแล้วก็ใส่ฝั่งนี้ ส่วนตัวที่เป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่ให้ติดกับตัว แป้นควบคุม หย่อนลงไป ปั๊บ ใส่ตัวนี้ตัวลูกเหล็กนะครับมีลูกยาง ใส่เข้าไปกับตัวสาย ลูดเข้าไปให้สุด พอสุดปั๊บ ข้างในก็เป็นเกลียวนะครับยึด กับตัวแท่นนี้ด้านล่างนะฮะเพื่อให้ตัวนี้ไม่ขยับ ด้านใน แล้วก็จะมีตัวอันนี้อันหนึ่งนะครับเหมือนกัน2อันใช้สลับกันได้ ตัวนี้เราก็จะใส่เข้าไปในตัวอันนี้เลยครอบ3อันเข้าไปเลย นะครับ รวบ3ท่อแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับแล้วก็หมุนเกลียวเพื่อที่จะยึดตัวนี้ นะครับให้ติดกับตัวนี้ให้แข็งแรง นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาสายฝักบัวนี้นะครับ ใส่กับท่อที่ยื่นลงมายาวที่สุดคือตัวนี้เลยนะครับสังเกตดูจะมีทั้งหมด3ท่อ หมุนนะครับผม ตัวนี้หมุนยากนิดนึงเพราะว่าเราหมุนปุ๊บสายเนี่ย ก็จะหมุนไปด้วยตามไปด้วยเลยนะครับ เวลาเราหมุนเกลียวเนี่ยสายมันก็จะต้องหมุนทั้งตัวเส้นไปเลย นะครับค่อยๆไล่ทีละนิดทีละนิด นะฮะ ทีละนิดทีละนิดนะครับ เมื่อเราหมุนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ จะมี2เส้น นะครับก็คือสาย2เส้นนี้ นะครับ สาย2เส้นนี้ ก็หมุนเข้ากับท่อ2ท่อที่ยังเหลืออยู่ด้านในนี้ นะฮะเห็นไหมฮะกับไอ้ด้านนี้ ก็หมุนไป สาย2เส้นนี้คืออะไรคือน้ำอุ่นนะครับกับน้ำเย็น เส้นหนึ่งจะเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่นที่ติดอยู่ที่ผนังหลังกับตัวอ่างที่เราติดตั้งไว้อีกเส้นหนึ่งเราก็ต่อเข้ากับ น้ำประปาปกติ นะครับ เพื่อที่จะเลือกใช้ได้บนอ่างนี้ว่าเราจะใช้เป็นน้ำอุ่นหรือว่าเป็นน้ำเย็น หมุนเข้าไป เข้าไปจนหยุดนะครับ แล้วเราจะมีตัวนี้ ทุกอย่าง นี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ประกบกับตัวสายฝักบัวครับ นี่เลย เปิดแล้วก็ประกบตัวสายเพื่อที่จะเป็นตัวถ่วงเพื่อเวลาเราหยิบฝักบัวนะครับออกมาใช้งานนะครับเวลาดึงกลับไปก็จะมีตัวตุ้มตัวนั้นนะครับถ่วงให้สามารถที่จะ ไหลลงไปในรูเก็บฝักบัวนี้สายฝักบัวนี้ได้ดีนะครับการใส่ก็ประมาณนี้ ประกบ ร้อยน็อตนะครับ ในระดับที่เราดึงสายแล้วเราใช้งานได้ปกติ แค่นี้เองไม่ยากนะครับ ตรงนี้ ลูกตุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นตัวถ่วงสายฝักบัว นะครับ แบบนี้ยกไป แบบนี้ใส่ไปด้านใน นะครับ
เวลาปล่อย
ปล่อยเข้าไปจะดึงกลับใช่ครับผม
มันจะดึงกลับ
แล้วก็ท้ายนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ด้านในนี้นะครับแล้วก็ร้อยตัวเกลียวนี้เข้าไปที่รูอย่างนี้นะครับผม เสร็จปั๊บแล้วก็ประกบเข้าไป เราเอาไขควงนะฮะจะมีรูอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับขัน ยึด
ตึง
ให้พอตึงพอแล้วครับแล้วก็จะมีตัวเม็ดนะครับปิด นี่เป็นตัวนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ ใส่เข้าไป ครับ นี่ เรียบร้อยครับผมในการประกอบอ่างสปารุ่นนี้เลยโอเค ขอบคุณนะครับ